ภาคตะวันออกนับเป็นภูมิภาคที่เป็นแหล่งผลิตไม้ผลที่สำคัญของประเทศไทย โดยมีการผลิตไม้ผลหลากหลายชนิดที่สำคัญทางเศรษฐกิจ เช่น ทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง มะม่วง กล้วย เป็นต้น จึงทำให้เหมาะที่จะส่งเสริมและพัฒนาในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสู่มาตรฐานการส่งออก ควบคู่ไปกับการพัฒนาการแปรรูปสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดจึงได้ดำเนินการโครงการพัฒนาการผลิตและการค้าผลไม้ภาคตะวันออก ให้เป็นศูนย์ผลไม้เมืองร้อนแห่งเอเชีย กิจกรรมพัฒนาสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ สู่กระบวนการรองรับสินค้า จี ไอ และการตรวจสอบย้อนกลับได้ ภายใต้มาตรการส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิตและยกระดับสู่มาตรฐานสากล ด้วยงานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม โดยมีจุดมุ่งหมายในการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาความรู้และเพิ่มศักยภาพกระบวนการทำงานในพื้นที่ สำหรับการพัฒนาสินค้าไม้ผลที่เหมาะสมกับพื้นที่ ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอง เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มผู้ผลิตไม้ผลที่เหมาะสมกับพื้นที่ สาม เพื่อพัฒนาการผลิตไม้ผลที่เหมาะสมกับพื้นที่ สู่มาตรฐานสามารถแข่งขันทางการตลาดได้ สี่ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ไม้ผลที่เหมาะสมกับพื้นที่ สู่ผู้บริโภคให้มีความรู้ความเข้าใจถึงถิ่นกำเนิด เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยมาตรฐานการรับรอง จี ไอ โดยตลอดระยะเวลาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมา สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด ได้ดำเนินการตามจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ โดยมีผลการดำเนินงาน ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง พัฒนาเกษตรกรผลิตไม้ผลเหมาะสมกับพื้นที่ สู่มาตรฐานและสร้างความเข้มแข็งขององค์กร มีการจัดอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตสินค้าการเกษตร ที่เป็นเอกลักษณ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ โดยให้ความรู้เรื่องการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยมาตรฐานการรับรอง จี ไอ และหลักเกณฑ์การขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนคุณภาพ และมาตรฐานการรับรองการผลิตพืชตามระบบ จี เอ พี มีการนำเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ศึกษาดูงาน เกี่ยวกับการพัฒนาสินค้าไม้ผลกับแหล่งผลิตอื่น โดยนำเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการพัฒนาสินค้าไม้ผล ที่จังหวัดระยอง ณ สวนนายวุฒิปะสินชอบ โดยได้รับความรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของสับปะรดทองระยอง เรื่องการตลาด การเพิ่มมูลค่า โดยการใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ รวมไปถึงเรื่องเทคโนโลยีการผลิต และการดูแลรักษาตามมาตรฐาน จี เอ พี และระบบตรวจสอบควบคุมสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ มีการจัดทำแปลงเรียนรู้การผลิตไม้ผลอัตลักษณ์สู่มาตรฐาน โดยจัดทำที่แปลงต้นแบบของนายคมคิดก่อมสัง ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอคลองใหญ่ โดยสนับสนุนปัจจัยการผลิตเป็นปุ๋ยเคมี เชื้อราไตรโคเดอร์มา และจัดทำป้ายแปลง มีการพัฒนาสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ สู่กระบวนการรับรองสินค้า จี ไอ และการตรวจสอบย้อนกลับได้ โดยการจัดทำบรรจุภัณฑ์สำหรับบรรจุทุเรียนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใบ กิจกรรมที่สอง บริหารจัดการงานตามยุทธศาสตร์ผลไม้ โดยมีการติดตามคาดคะเนสถานการณ์ผลไม้ระดับจังหวัด มีการสำรวจและจัดประชุมเจ้าหน้าที่ระดับพื้นที่ เพื่อคาดการณ์คาดคะเน สถานการณ์ผลไม้ระดับจังหวัด แยกตามชนิดพืช ตั้งแต่ก่อนฤดูการผลิต จนถึงต้นฤดูการผลิต จำนวน สาม ครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการจัดทำข้อมูลเอกภาพ และจัดทำแผนกระจายผลผลิตผลไม้ออกจากแหล่งผลิต ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอ ก็ได้ดำเนินการสำรวจ และจัดประชุมเกษตรกร และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อคาดคะเนสถานการณ์ผลไม้ระดับอำเภอ แยกตามชนิดพืช เช่นเดียวกับจังหวัด มีการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำข้อมูลประมาณการผลผลิตไม้ผล มีการสำรวจแปลงพยากรณ์ เพื่อทำการประเมินสถานการณ์ผลผลิตในระดับอำเภอ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนั้น จะคัดเลือกแปลงไม้ผล ได้แก่ ทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง ให้สอดคล้องกับพื้นที่การผลิต เพื่อใช้เป็นแปลงตัวแทนสำหรับการสำรวจข้อมูลติดตามสถานการณ์การผลิต ในช่วงที่ไม้ผลอยู่ในระยะแตกใบอ่อน ดอกบาน ติดผล เก็บเกี่ยว ทางนี้สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ดำเนินการสำรวจและนำข้อมูลที่ได้มา มาใช้ประเมินสถานการณ์การผลิตไม้ผลของอำเภอนั้นๆ ได้ตลอดฤดูกาล เป็นการพยากรณ์หรือคาดการณ์ประมาณผลผลิตล่วงหน้า มีการจัดเวทีโฟกัสกรุ๊ปประเมินข้อมูลระดับอำเภอและระดับจังหวัด โดยเริ่มจากสำนักงานเกษตรอำเภอ จะจัดเวทีโฟกัสกรุ๊ปโดยมีเป้าหมาย สิบห้า คนต่ออำเภอ เพื่อประเมินข้อมูลการออกดอกผลผลิตในระดับอำเภอ แยกตามชนิดพืช ตั้งแต่ก่อนฤดูการผลิต จนเสร็จสิ้นฤดูการผลิตจำนวน สาม ครั้งต่อมาสำนักงานเกษตรจังหวัดก็จัดเวทีโฟกัสกรุ๊ปเช่นเดียวกัน เพื่อประเมินข้อมูลการออกดอกผลผลิตในระดับจังหวัด แยกตามชนิดพืช ตั้งแต่ก่อนฤดูการผลิต จนเสร็จสิ้นฤดูการผลิตจำนวน สาม ครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลเทียบเคียง ประกอบการจัดทำข้อมูลเอกภาพ และจัดทำแผนการกระจายผลผลิตผลไม้ออกจากแหล่งผลิตหรือเชื่อมโยงผลผลิตจากแหล่งผลิตหลักอื่น เพื่อนำมากระจายผลไม้ให้กับจังหวัด เพื่อนำไปวางแผนการดำเนินงาน บริหารจัดการผลไม้ ร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรต่อไป จากผลการดำเนินงานตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น ก็เพื่อทำให้เกษตรกรของจังหวัดตราด ได้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นในกระบวนการพัฒนาสินค้าไม้ผล รวมถึงการพัฒนาการผลิตไม้ผลที่เหมาะสมกับพื้นที่ สู่มาตรฐาน และสามารถแข่งขันการตลาดได้ในอนาคต